สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาดูอาหารคีโตในมินิบิ๊กซีนะคะ ลำดับแรกนะคะเป็นพวกอาหารสดนะคะ เนื้อสัตว์ติดมันนะคะ เราสามารถรับประทานได้นะคะ สะโพกหมู สันคอหมูค่ะ แล้วก็ กุ้งหอยปูปลาได้นะคะ ในส่วนของผักสดนะคะ ก็จะทานไม่ได้เช่นพวกฟักทอง หัวผักที่อยู่ใต้ดินค่ะ มะละกอก็ทานไม่ได้นะคะ ข้าวโพดอ่อนก็ทานไม่ได้นะคะ ต่อมาเป็นเต้าหู้นะคะ ตาเกษตรมีอยู่ในบิ๊กซีสามารถทานได้ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่สดเราสามารถทานได้นะคะ ถือว่าเป็น อาหารหลักของเราเลยนะคะ ไข่เป็ด ไข่เยี่ยวม้าทานได้ค่ะ แต่ว่านานๆทีค่ะ อาหารแห้งนะคะทุกคน เปิ้ลเดินมาเห็นมีกะทิหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าที่แนะนำในชาวคีโตของเราก็จะเป็นอัมพวากับอร่อยดีนะคะ มันมีอยู่หนึ่งตัวที่ใช้ได้ก็คือน้ำมันมะพร้าวตัวนี้เลยนะคะ ใช้ได้ตัวเดียวค่ะ น้ำปลานะคะ เราใช้3ตัวนี้นะคะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ หอยนางรม แล้วก็เมกาเชฟนะคะ ที่อยู่ในบิ๊กซี แล้วก็ผงวุ้นตาโทรศัพท์นี้ทานได้นะคะ เป็นผงวุ้นเปล่าๆค่ะ ในส่วนของเครื่องเทศต่างๆนะคะ ที่เป็นเครื่องเทศเปล่าทานได้นะคะ แล้วก็กาแฟค่ะ ต้องเลือกกาแฟที่เป็นกาแฟดำนะคะ หรือเป็นเม็ดกาแฟคั่วบด 100% นะคะ จึงสามารถทานได้นะคะทุกคน ทานได้หลายยี่ห้อเลยนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะ มาถึงถั่วต่างๆนะคะ ก็จะมีทาน ถั่ว ที่ทานได้ก็คือเป็นพิตาชิโอนะคะ แล้วก็แมคคาเดเมีย มะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็อัลมอนด์นะคะ ที่หลักๆที่เห็นที่มีขายอยู่ตาม ห้างสรรพสินค้านะคะ ในมินิบิ๊กซีของเรา ถั่วนี่เราจะดูที่เขาเป็นถั่วอบนะคะ ไม่ใช่ถั่วทอด เพราะว่าทอดเขาจะมีในส่วนผสมของน้ำมันปาล์มจะปนเปื้อนค่ะ เรามาดูเครื่องดื่มกันนะคะ ก็จะเป็นนมค่ะ มีนมอัลมอนด์นะคะ ในที่ที่เปิ้ลวงไว้สามารถทานได้นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ตัวนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ น้ำเปล่าทานได้หมดเลย แล้วก็ส่วนที่วงนี่ทานได้ค่ะ มีชานะคะ ชาเป็นชาซูก้า 0% ก็คือไม่มีน้ำตาลสามารถทานได้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะในมินิบิ๊กซีเท่าที่เห็นนะคะ ส่วนใครอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคีโตนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาได้ใน Facebook นะคะ ก็คือเพจของเปิ้ลแล้วก็ใน IG นะคะ เปิ้ลทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ